สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องน้ำมีมีดหลวงพ่อรุ่งมาให้ทุกท่านได้รับชมอีกนะคะ วันนี้เป็นมีดแนวควานช้างนะคะ หลวงพ่อรุ่ง ด้ามรวมฝัก 14 นิ้วนะคะ ทุกท่าน ด้ามรวมฝัก 14 นิ้ว ไม่ถึง 14 นิ้วดูนิดนึงอยู่นิดนึงนะคะ อันนี้ ด้ามรวมฝักนี้คือรัดใหม่นะคะ ทุกท่าน ของเก่าก็ชำรุดค่ะ ชำรุดนะคะ แล้วก็ ที่น้ำได้มาคือเข้ารัดมาอย่างนี้แล้วนะคะ น้ำก็จะให้ทุกท่านชมแบบนี้ เพราะว่าผ่านการเวลามายาวนานแล้วเนาะมีดอาจจะเป็นยุคต้นๆขอรอยรัดนี้ตรง เหล็กรัดนี้ตรงนี้ขาดค่ะ รัดด้วยอลูมิเนียมขาเป็นโตนะคะ ทุกท่านตรงนี้กัน ค่ะ ค่ะสวยงามมากเลย เป็นมีดแนวควานช้างนะคะ เรามารับชมข้างในกันนะคะ ทรงชายธงนะคะ ทุกท่าน เสมาใบเสมาเปลวเพลิง นี่ค่ะ มีดนี้ผ่านการใช้งานมาแล้วนะคะ ค่ะเป็นทรงสวยเป็นทรงแบบชายธง แล้วก็ นี่ค่ะศิลปะ สวยงามมากศิลปะพื้นบ้านนะคะลายแบบลายดั้งเดิม กันด้วยรัดด้วยอลูมิเนียมขาเป็นโตนะคะแล้วก็รัดด้วยตรงนี้ ด้ามนี้รัดด้วยตรงนี้แล้วตรงนี้ฝังตะกรุดนะคะทุกท่าน อันนี้มีดเล่มนี้ฝังตะกรุดตรงนี้นะคะ ค่ะตรงนี้ ดำๆนี้นะคะเป็นเงินนะคะทุกท่านเป็นเงิน รอยจานอยู่ตรงนี้นะคะทุกท่านเป็นเงินเนาะ ปกติทุกท่านจะเคยเห็นว่ามีดหลวงพ่อรุ่งอยู่ตรงนี้นะคะรอยฝังตะกรุดอยู่ตรงนี้แต่ เล่มนี้ไม่มีเลยมาฝังอยู่ตรงนี้ ค่ะ อาจจะเป็นมีดแนวควานช้างนะคะทุกท่าน ให้ทุกท่านได้รับชมนะคะว่า ท่านใดมองหาอยู่ หรือว่าชอบนะคะทุกท่านโทรมาหาน้ำพูดคุยทักทายได้นะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะคะทุกท่าน อันนี้เป็นมีดแนวควานช้างค่ะ สวยงามมากศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะคะนี่ค่ะ อันนี้ก็ไม่สั่นไม่คลอนนะคะ นี่ค่ะเห็นอย่างนี้ไม่สั่นไม่คลอนเพราะว่า รอยแต่ว่า มวลสารอยู่นี่แล้วก็อลูมิเนียมค่ะเป็นโตปิด นี่ค่ะคือเก่าแก่ ประมาณ100 ปี90 ปีขึ้นไปแล้วค่ะดูแล้ว90 ปีขึ้นนะคะ รอยที่เขาใช้แล้วรอยปู่ย่าตาทวดเราได้ใช้งานแล้วค่ะ นี่ค่ะรอยด้ามมีดรอยปลายมีดนี้ก็จะ ใช้ ไปไหนมาไหนหรือว่าพานป่าหรือว่า เดินป่า นะคะ ทุกท่านท่านจะพกไปตลอดแล้วก็ เอาติดหน้ารถหรือว่าใส่กระเป๋าหรือว่าเหน็บเอว สมัยก่อนมีผ้าขาวม้านะคะเหน็บเอวคนแก่เนาะ ก็จะขึ้นเขา เดินป่ามั่งหาล่าสัตว์มั่งหรือว่า ไปนอนบนเขาหรือว่านอนต่างที่ต่างถิ่นนะคะ ทุกท่าน การพวกผีปีศาจการ ลมพัดลมเพหรือว่าคนโดนของนะคะ มีมีดเล่มเดียวนี้ท่านไปได้ทุกที่เลย แล้วก็บูชาติดบ้านติดรถ นะคะ หลวงพ่อรุ่งท่านศักดิ์สิทธิ์มาก ปราบเรื่องสิ่งไม่ดีพวกผีปีศาจวิญญาณที่ เนาะแต่ว่าผีตายโหงหรือว่าวิญญาณที่ไม่ดีจะเข้ามา รบกวนหรือว่ามากล้าวกายเรา ค่ะ ท่านจะปกปักรักษานี่รอยจานนะคะ ทุกท่าน มีดชายธง เสมาเปลวเพลิงนะคะ ลายสวยมากค่ะ ท่านใดมองหาอยู่หรือว่า จะเช่าไป ค้าขายหรือว่าเดินทางไปไหนมาไหนนะคะ ได้เลยค่ะ โทรคุยกับน้ำได้เลยนะคะ เรามารับชมมีดเล่มที่สองเนาะ อันนี้มีดเล่มที่สองนี้ก็หลวงพ่อรุ่งนะคะ ทุกท่านด้ามรวมฝัก8 นิ้ว เฉพาะใบมีด5 นิ้วนะคะ เฉพาะใบมีด5 นิ้วค่ะ ด้ามไม้ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ ขออภัย ด้ามเหล็กอลูมิเนียมค่ะบิโตนะคะ ทุกท่าน แต่ว่าเป็นด้ามไม้แหละค่ะ แต่ว่าตอนนี้ เอาอลูมิเนียมขาบิโตรัดค่ะ ก็เลยเป็นแต่ว่าเป็นเห็นเป็นไม้อยู่ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ด้ามไม้ฝักไม้ อันนี้ก็รัดด้วยอลูมิเนียมขาปินโตฝักนี่ค่ะ ให้ทุกท่านได้รับชมนะคะนี่ค่ะ ยังคงที่สวยงามแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังอยู่เช่นเดิม หลวงพ่อเดิมหลวงพ่อรุ่งนี่ศิษย์พี่ศิษย์น้องนะคะ เรามารับชมข้างในนะคะ ความศักดิ์สิทธิ์นี้แบบเดียวกันเลยป่าพวกผีปีศาจนะคะ ทุกท่าน ลมพัดลมเพหรือว่า วิญญาณสิ่งไม่ดีนะคะ ท่านปกปักรักษาเนาะให้เรารอดปลอดภัยหรือว่าเดินทางไปไหนมาไหน ไปนอนที่ต่างที่ต่างถิ่นหรือว่าขับรถ กลางค่ำกลางคืนนะคะ ทุกท่าน นี่ค่ะ ลายสวยงามศิลปะค่ะลายโบราณนะคะ ทุกท่านเล่มนี้ลายสวยมาก ค่ะ แล้วใบมีดนี้แบบ เงาเป็นเงาค่ะเป็นเงางามแล้วเป็นแบบว่า ความศักดิ์สิทธิ์ อันนี้ มีตะกรุดนะคะ ทุกท่านไม่ใช่เงินนาคทองนะคะจะเป็นเงิน นี่ค่ะ ฝังตรงนี้ทุกท่านจะมองเห็นตรงนี้นะคะ น้ำจะให้ดูช้าๆนี่ค่ะ อันนี้ฝังนะคะ1 2 3 4 5นี่ค่ะรอยฝังนะคะ เป็นเงินนะคะ ทุกท่านเป็นเงิน รอยฝังนี่ค่ะถ้าพอดูอย่างนี้เขา จะดูนึกว่ารอยจานแต่ไม่ใช่นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะข้างนี้ก็จะเป็นนี่ค่ะรอยฝังนะคะ ทุกท่าน มีฝังนะคะมีตะกรุดฝังนะคะ ทุกท่านเป็นเงินค่ะ แล้วก็จะเป็นรอยจานบนสันมีดนี่ค่ะแต่สวยงามมากเลย มีดเล่มนี้หนามากมีความหนามีความแข็งแรงมีความบึกบึนนะคะมีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในเล่มเดียวกัน ท่านใดมีใจรักหรือว่าศรัทธานะคะทุกท่าน โทรหาน้ำโทรคุยทักทายได้นะคะ ราคาไม่สูงค่ะทุกท่านทุกท่านบูชาไปไว้ติดบ้านติดรถหรือว่า ใส่กระเป๋าได้เลยค่ะ ไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่นะคะ มีดอันนี้มีดหนามากค่ะ มีดศักดิ์สิทธิ์นะคะทุกท่านไปดูมวลสารที่ มีด ตรงนี้ค่ะดูแบบเป็นเงาดำนะคะ ค่ะ ให้ทุกท่านได้รับชมนะแล้วก็ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ไม่สั่นไม่คลอนค่ะ เราอันนี้ค่ะเป็นโตปิดค่ะแบบแน่นเขาจะปิดไว้ตรงนี้นะคะมวลสารที่ท่านปลุกเสกจะอยู่ตรงนี้ ความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะคะพุทธคุณ ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังแล้วก็ เอาไปทำน้ำมนต์ได้นะคะทุกท่าน ทำน้ำมนต์ถ้า บ้านไหนค้าขาย อธิษฐาน หลวงพ่อรุ่งค่ะให้ท่าน ปกปักรักษาแล้วก็เจริญรุ่งเรืองนะคะทุกท่านเป็นสิริมงคลแก่ร้านแก่บ้านแก่ตัวเองนะคะ ค่ะ ทุกท่าน เดี๋ยวถ้ายังไงกดไลค์กดแชร์ให้น้ำด้วยนะคะเดี๋ยว จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะทุกท่าน สุดท้ายนี้น้ำก็ขอฝากช่องน้ำมีดหมอด้วยนะคะเดี๋ยวอย่างไรก็เจอกันคลิปหน้าต่อๆไปนะคะทุกท่าน สวัสดีค่ะ